นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันพุธแรม สิบสอง ค่ำเดือน เก้า ปีขาน วันนี้เป็นวันธงชัยเหมาะแก่การมงคลนะครับโฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงินสีที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังโป่งขามนะครับ เด็กเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภาและหมอม้าเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษาตัวใดตัวหนึ่งนำคือ ยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน Mindset วันนี้ การ์ตูนจากหนังสือกล้าที่จะก้าว กล่าวไว้ว่านะครับ ถ้ามัวแต่ดูถูกคนอื่นเพื่อที่จะให้ตัวเองดูดีแล้วเมื่อใด จะได้เห็นความงามของโลกใบนี้ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทา มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ